ก็มาถึงร้านขนมจีนกันแล้วนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเข้าไปกินขนมจีนกันนะไป เป็นการบีบขนมจีนสดๆทำเส้นขนมจีนสดๆนะฮะ แม่เปิดมากี่ปีแล้ว
30 ปีละ
30 ปีแล้ว อันนี้ขนมจีนหรือว่าด้องแด้ง
ต้องเด็ก
อันนี้เขาเรียกเส้นด้องแด้ง จะมีเส้นขนมจีนอีกทีหนึ่ง เส้นเขาก็จะลอยขึ้นมาแล้วแล้วก็ใส่ผักลงไป
กินเส้นไหม พูดไหม ไม่เราก็เอ๊ะไปหวานนี่เลย
ตักขึ้นมาแล้วสุกแล้ว เนี่ย แล้วเอากระบวนการเอาไป ล้างน้ำเปล่าสะอาดให้มันหายร้อน
มันเย็น
อยู่ตรงข้ามน้ำตกทานทิพย์ ทางไปภูห้วยอีสัน
ห้วยอีสัน
ใช่ไหมแม่
ห้วยอีสันห้วยอีสันอยู่ทางไหนทางไปห้วยอีสันนั่นแหละ
แม่เปิดมากี่ปีแล้วนะ30 ปี เมนูนี้เขาเรียกเมนูตำด้องแด้ง เอาเส้นที่เราบีบด้องแด้งเมื่อกี้มาใส่กับ มะละกอก็จะกลายเป็นตำด้องแด้ง นี่ครับได้แล้วครับตำด้องแด้งที่เราบีบเมื่อกี้จากแป้งสดๆนะครับเป็นตำด้องแด้งนะครับ เดี๋ยวเรารอเมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับเป็นเมนูขนมจีนน้ำแจ่วนะครับเป็นเมนูเด่นของร้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการบีบขนมจีนนะครับเส้นขนมจีนเมื่อกี้เป็นเส้นด้องแด้งขนมจีนสดๆจากแป้งนะฮะ
ได้ยัง
ก็บีบลงไปเหมือนกันครับก็ ตัวนี้ก็จะสุกเร็วหน่อยเพราะเส้นมันเล็กก็ใส่ผักลงไปนะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งครับ เส้นขนมจีนที่เราบีบเมื่อกี้นะครับได้มาแล้วเดี๋ยวเราก็ไป ปรุงนะฮะต้องมีการปรุงรสนิดนึงนะฮะปรุงรส ทีนี้มันก็จะมีใส่ น้ำแจ่ว ก็จะมีใส่น้ำแจ่วนี่ฮะ นี่เขาจะเรียกว่าน้ำแจ่วอันนี้เป็นน้ำแจ่วกระเทียมก่อนนะฮะแล้วก็ใส่น้ำแจ่วขิง แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ อันนี้ก็ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงนะ แล้วก็น้ำปลา ไปก็ใส่น้ำตาลใครชอบหวานชอบเค็มก็ ปรุงตามใจชอบนะฮะ ชอบเผ็ดนะครับก็ใส่เยอะหน่อยอันนี้ก็มีใส่พริกผงเข้าไป ตอนนี้ปลาร้าครับขาดไม่ได้ ปลาร้าต้องเติมนะครับเพื่อความหอม ใส่ปลาร้าเข้าไป ก็จะความหอมของปลาร้าและที่ขาดไม่ได้ครับนี่เลย เขาเรียก น้ำแจ่วฮะน้ำแจ่วเมื่อกี้เป็นน้ำแจ่วกระเทียมอันนี้เป็นน้ำแจ่วขิงนะครับน้ำแจ่ว ขิงนะครับ เป็นสมุนไพรดีสุขภาพดีต่อสุขภาพนะครับน้ำขิงอร่อยหอม แล้วก็ใส่ลงไปเลย ราดลงไปเลยครับ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ครับมาแล้วครับขนมจีนน้ำแจ่วครับกับตำด้องแด้งเมนูเด็ดของร้าน ทุกคนเราก็กินข้าวปุ้นฮ้อนอิ่มแล้วข้าวปุ้นน้ำแจ่วเรียบร้อยแล้วครับร้านก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงทางเข้า ปากทางเข้าของน้ำตกทานทิพย์นะครับแล้วก็ ตรงไปตรงนู้นก็จะเป็นภูห้วยสันนะฮะร้านก็จะชื่อร้านนะฮะ ร้านพอเพียงนะครับ